สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารไปวัดนะคะ นี่คือผัดผัดกุ้งนะคะเพื่อนๆ ผัดกุ้งใส่บวบนะคะ บวบลูกนี้นะคะเพื่อนๆ ลูกนี้ใหญ่มากก็ผัดไปส่วนหนึ่งนะคะ แล้วผัดแล้วก็ทำแกงจืดด้วยนะคะ ลูกใหญ่นี่คือเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อนไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดเหลือกลางคืนสามองศาสี่องศามันก็หนาวมากแล้วนะคะ นี่คือแกงจืดนะคะเพื่อนๆบวบนะคะอย่างนี้ก็ผัดบวบเมนูบวบไปวัดนะ กุ้งนะคะ ผัดใส่กุ้งแล้วก็หมูสับนะคะเพื่อนๆ ส่วนเมนูนี้นะคะ ให้ดูดูเพื่อนๆดูนะคะ เป็นบวบนะคะ เหมือนฟักเลยเนาะ ต้มแล้วจะจะใสนะคะ เราจะเวลาเราแกงจืดจะให้มันอ่าอ่าสวยๆอย่างนี้เราต้องแบบว่าใช้ไฟอ่อนๆนะคะเพื่อน เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะ จนเขาสุกเปื่อยดีนะคะเพื่อนแกงจืดหมูสับบวบนะคะ อันนี้ก็จะปิดไฟก่อนนะคะ เพราะว่ามันสุกมากแล้วนะคะ สุกแบบเยอะๆแล้วก็เดี๋ยวมันจะเปื่อยนะคะเพื่อน ที่แรกว่าจะไม่ถ่ายเนาะ แต่ว่าถ่ายให้เพื่อนๆดูสคริปต์นะคะ เมนูไปวัดนะคะ เหมือนฟักเลยนะ บวบบวบมันลูกใหญ่เนาะ เหมือนฟักเลยนะคะเพื่อน แกงจืดบวบหมูสับนะคะเพื่อน หมูสับอย่างนี้ก็เอาไปทำเป็นหมูเด้งนะคะ ไปวัดด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะลงไปเก็บดอกไม้นะ ดอกไม้ ดอกไม้ในสวนนะคะเพื่อนไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนๆไม่ได้ซื้อนะคะ ก็เป็นดอกไม้ในสวนนะคะ แล้วก็เย็นนี้ก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ หุงข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคดข้าวกันนะคะเพื่อนๆ เมนูไปวัดนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะไปตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ พระอาจารย์ท่านฉันมื้อเดียวนะคะ สิบเอ็ดโมงนะคะ คือส่วนที่ว่าเป็นอาหารเผ็ดก็เพื่อนเขาทำไปนะคะ มีเพื่อนอีกคนนึงทำนะ เดี๋ยวนี้ก็รับแบบจืดไปนะคะ วันนี้ก็รับแบบจืด นี่คือข้าวนะคะ ข้าวก็หุงใหม่เนาะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ เพื่อนกระเทียมเจียวนะคะ จะเอาไว้โรยหน้านะคะ เพื่อนๆ ก็จะโรยข้างบนนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ มาดูกัน อันนี้ปิดแก๊สแล้วนะเพราะว่ามันสุกแล้วนะคะ หน้าตานะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะโรยกระเทียม เจียวลงไปนะคะเพื่อนๆก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆแปลนมาวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ก็อากาศดีมากๆเลยนะคะ อันนี้จะทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็จะโรยกระเทียมเจียวนะคะเพื่อนๆ ไปลงไปเก็บดอกไม้กันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตักใส่กล่องกันเนาะ หมู หมูแกงจืดหมูสับบวบนะคะแล้วก็ผัดบวบหมูสับใส่กุ้งนะคะเพื่อนๆ ก็ไปวัดด้วยกันนะแม่วันนี้ไปจะไปวัดนะลูกไปวัดก็เอาบุญมาฝากแม่นะคะ แม่ยายนิดนะคะ เดี๋ยวลงไปตัดดอกไม้กันค่ะ อันนี้คือลูกเอ่อลิงงอนที่ยายนิดเอ่อ ล้างทำความสะอาดไว้เมื่อวานนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ล้างน้ำเสร็จแล้วก็จะผึ่งให้แห้งนะคะ ก็จะผึ่งให้แห้ง เดี๋ยวกลับมาจากวัดก็คงจะแห้งนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมยังเปียกอยู่เลยที่ยายนิดล้างนะคะ กินกินแบบสบายใจได้เลยนะคะเพื่อนๆกินแบบสบายใจได้เลยนะเพราะว่าเยนนี่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดดอกไม้กันค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็คือ ดีมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ บรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะเพื่อนๆ อ๋อมีใครทำอะไร เดี๋ยวให้ดูซิว่าใครทำอะไร ตอนนี้ก็เริ่มเก็บแล้วนะคะเก็บเก็บข้าวเก็บของอะไรกันแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามัน มันหนาวมากแล้วเนาะเมื่อคืนก็สามองศาสี่องศานะคะ ไปไปเก็บดอกไม้กันค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บดอกไม้กัน เราก็จะเอาดอกดอกไม้อันนี้นะคะไปวัดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเย็นนี้จะตัดดอกไม้ก่อนนะ ก็จะเอาไปหมดเลยนะคะ ดอกสีเหลืองนะคะ อันนี้คือทนความหนาวที่สุดแล้วนะคะดอกชนิดนี้นะคะ เมื่อวานก็เมื่อวานก็ถ่ายไปแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้คือเย็นนี้จะเด็ดไปวัดนะคะเพื่อน จะเด็ดไปวัดนะคะ เด็ดดอกไม้ไปวัด แล้วก็จะให้ดูเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าผลไม้ต่างๆมันก็เหี่ยวเฉาจะตายหมดแล้วนะคะ ปีนี้ผลไม้ชนิดนี้เยอะนะคะเพื่อนๆดกมากนะคะเขาเรียกเรินแบนะคะถ้าเรินแบดกนะคะหิมะมันจะตกมากๆเลยนะคะหิมะจะเยอะนะคะ ปีนี้ตรงในๆก็ดกมากเลยนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ เรียกเรินแบนะคะ มันจะ มีหิมะที่ตกมากนะคะ ดอกไม้อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ที่จะไปวัดก็ไม่ได้ซื้อนะคะเพื่อนเอาในสวนนะคะ เราก็เอาของที่เรามีในสวนนะคะ ยานิดไม่มีเวลาไปซื้อของเลยนะคะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ทำความสะอาดเอ่อเอ่อเอ่อ ลิงงอนนะคะเพราะว่าไปเก็บมาแล้วก็ต้องทำความสะอาดพรุ่งนี้วันจันทร์ก็จะ ไปทำงานนะคะเพื่อนๆก็ไม่มีเวลานะคะ ก็เลยต้องรีบนะคะไม่มีเวลาก็เอาดอกไม้ในสวนก็สวยเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะถึงจะเป็นดอกไม้ในสวนก็สวยงามนะคะ ไม่ได้ไปซื้อดอกไม้นะคะเพื่อนๆมาดูเรนแบร์นะคะเรนแบร์เรนแบร์นะคะ ทำไมถึงให้ดูเรนแบร์เพราะว่ามันจะ หิมะจะตกเยอะนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูดวงจันทร์นะคะว่า อันนี้คือ เวลาแปดโมงเช้า ดวงจันทร์นะคะดูดวงจันทร์นะคะเห็นไหมคะ ดวงจันทร์ตอนแปดโมงเช้านะคะเพื่อน อันนี้คือแอปเปิลหน้าบ้านนะคะเพื่อนแอปเปิลแดงนะคะ แต่ก็ไม่มีใครเก็บกินเลยนะคะหล่นร่วงเต็มเลยนะคะแอปเปิลแก้มแดงนะคะ ก็ร่วงเต็มเลยนะคะเห็นไหมคะ ให้เพื่อนๆดูนะ ร่วงเต็มเลยนะคะไม่มีไม่มีใครกิน มันเยอะนะคะถ้ามันเยอะอะไรๆที่มันเยอะก็จะไม่มีใครสนใจเนาะ นะคะ วันนี้ก็ความจริงอันนี้ก็จะถ่ายคลิปไปวัดนะคะวันนี้แต่ว่าถ่าย รวมๆแล้วกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นไปดูกับข้าวกันอีกครั้งก็ ขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไปไปบุญไปเออไปอาบุญไปทำวัดเออไปไปวัดอาบุญด้วยกันนะคะเพื่อนอาบุญมาฝากทุกๆคนนะคะ